สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ผู้ใหญ่เห็นสุดลูกสาวแล้วแม่ผู้ใหญ่ก็อดใจมาซีซีซิมารีคงรีแคปบ่ได้เด้อจ้า โอ้ยนับมือวันสมาเลิศสแมนแต่นเห็นลูกสาวค่ะพี่น้องขาอันเบิงสุดเบิงสีพงสีผมพะนะ เออ อันนี้ก็เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งนะคะ ทุกคนขาน่าจับตามองค่ะ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ มีการ entertain บนเวที เออ เป็นนางเอกสาวอีกคนหนึ่งที่มากความสามารถค่ะทุกคนขาแค่อยู่ในวงการหมอลำปีแรกทำผลงานออกมาได้ดีมากโดดเด่นมาก สมกับที่มีตำแหน่ง ไอ้มิสแกรนด์ไอ้หมอลำ Rising Star ค่ะทุกคนค่ะมิสแกรนด์หมอลำเด้อดีพี่น้องเด้อประจำปี สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เออ เลิศบ่เออ ไม่แปลกใจค่ะ เออ เป็นนางเอกที่มีตำแหน่งนะคะ ทุกคนค่ะเออเป็นถึงนางงามเป็นถึงนางเอกหมอลำค่ะ เออ ดูชุดค่ะ เออเลิศ เออพ่อกินหมูกระทะแล้วค่ะลูกสาวพี่น้องขาเออก็อดมาใจรีวิว รีวิวให้ลูกไม่ได้ recap ให้ลูกไม่ได้ ถึงความสามารถถึงความแบบ ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจในการทำงาน แล้วก็พยายามคิดแบบ การที่จะออกมา entertain คนดูบนเวทีว่าทำยังไงให้ทุกคนที่มาดูแล้วเกิดความสนุกสนาน เกิดความแบบ ผ่อนคลายนะเออ ลูกสาวหันเลิศพี่น้องขาเลิศอีหลี เพราะติดตามน้องตั้งแต่เข้าวงการหมอลำใหม่ๆ ตั้งแต่เป็นนางงาม แล้วเราก็เห็นถึงการพัฒนาของนาราแดนนี่คือขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าทำทีมทำทีมผู้บริหารจะให้น้องทำอะไร จะให้น้องรับบทบาทเป็นอะไร น้องก็คือพยายามคือมีความตั้งใจปรับตัว แล้วก็ ทำผลงานที่ ได้รับมอบหมายที่รับมอบหมายมาน่ะ อย่างเต็มที่แล้วก็เห็นถึงการพัฒนาพี่น้องขาเออ ลูกสาวคอยหัน เออค่อยไปหาเขาก็โอ้ว่าเออ แล้วเราเองเราก็เห็นถึงความตั้งใจของน้อง ระเบียบวินัย เออ เราไอเราได้รับมอบหมายอย่างมาปุ๊บตั้งใจทำถึงแม้ทำครั้งนี้ไม่ดี น้องก็พยายามปรับขึ้นปรับขึ้นปรับขึ้นคือเห็นถึงการพัฒนาพี่น้องขาเอามึงมึงแต่สุดลูกคนนี้ก็เลิศสแมนเต็นละค่ะพี่น้องขาความเลิศสแมนเต็นนะคะยืนหนึ่งค่ะ เออทำดีแล้วต้องทำดีต่อไปค่ะลูกขาระเบียบวินัยคือสิ่งที่สำคัญค่ะ อะไรที่ได้มอบหมายมาแล้วเราต้องตั้งใจทำนะคะ เออ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าหยุดการพัฒนาค่ะ คือสิ่งที่ดีของศิลปินคืออย่าหยุดพัฒนาค่ะ ทุกคนค่ะ อากดหัวใจเราด้วยแม่ผู้ใหญ่ปูนาเนี่ยค่ะ แล้วก็กดติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยค่ะไม่อยากพลาดการเคลื่อนไหวค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะสวัสดี